ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แม่บอกเด้อเม็ดเขาเม็ดเขามีแต่เม็ดเขา สายเมาสายเมา โอ้ เม็ดเขางามเด้อ คืนนี้สี่ทุ่มสี่หกทุ่มหกทุ่ม เที่ยงคืน
พอดีกันเลยเนาะ
นะ
พอดีกันพอดีกันเรียกกันหมดเลยเนาะ
บ่มีหยาเลย นี่เราเกี่ยวออกมาแล้วบ่มีอันนี้เขา
ตัวในห้องนี่บ่
ฮะ
ตัวในห้องนี่บ่ตัวหน้าใต้บ่
เออเกี่ยวลงไปนี่บ่ทันเบิดเลย
โอ้ โอ้ครับ
เกี่ยวลงทางลงไปซื่อๆงาม
งามงามอยู่เนาะ
บ่ต้องกวดหญ้าดอกบ่ต้องบ่มีดอกเห็นแต่ว่ามีหญ้าบ่มี
อันบ่มีหญ้าเลยจักปีเลยปีใดปีใดก็มีแต่หญ้าเว้ย
นี่สบายได้ไหมอุ้มหนึ่งอีกได้จังไหนบุนี่
เราจะว่ายังไงไปหนูบุ๊กแล้วนี่ กำลังเกี่ยวอยู่ แม่นอยู่เนาะ
บ่ทันได้เกี่ยวนี่ครับทั้งทึกบ่ทันได้เกี่ยวเลย
บ่ตรงนี้
ฮะเกี่ยวอยู่ฮะเจ้าของก็อยู่ไสบุนี่ บ่ทันเห็นมาอยู่กันแล้วตัวนี้ก็สิเผาให้อยู่
เราบอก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 เขาอยู่
ฮะ
เราบอกเขาอยู่
ฮะ
เกี่ยวเลย
เขาทางไหน
แล้วเนี่ยเป็นทางนี่นะครับเนี่ย
เดี๋ยว
ทาง
เดี๋ยวนี้ได้แล้วที่เขานี่โน่นนี่นี่
เลย
ที่ได้ลองนี่แล้วก็เขางานแหลกเพราะมันเปื้อไปเบิดแล้วเฮ็ดไปเบิดแล้ว
เออหูอยู่เขาบอกอยู่ แต่ว่าให้มันแล้วตัวนี้ก่อน เขาเพิ่นเงาอยู่บ่
เอาเพิ่นบ่ ว่าแปดเก้าไร่
บ่มันมันเงาบ่
บ่
เขาสั้น นี่เขาสั้นมันเกี่ยวยากมันติด
เออเขาเขายาวยาวอยู่
บ่
เขาคือกันนะครับค่อย
โอ้โอ้ โอ้ว่าจะไปเบิ่งมารับของเขาได้จังไดวะ ผ้าแยงไม่สำเนียงว่าผ้าแยง
พ่อครับ
เอาเกี่ยวมาอีกก็เทอีกดิ บอกคันมีผ้าแยงอีกก็เอามาอีกเด้อ บอกเพื่อมันอันนี้นะไอ้ นี่นี่
ว่าไม่เกี่ยวอะไร
แม้นมันได้อีกอุ้มนึงบ่ได้
เพื่อว่าให้ดีหรอนะใคร
อ่า
ที่หาที่หลัง
เพื่อไปโลดอย่าไปตากน้ำมันหนาพ้นน้ำ
โอ้ยอยู่ป่าก่อนเดียวก่อนพอยังให้โคตร ง่ายมันไปเช็ดว่าได้
อ่า
เขาไม่ได้ตัวไหน
เส้นเสร็จเส้น